สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้
วันนี้เราจะย่างหมูหันกันนะครับ
วันที่ 31 ธันวาคม 2565 ครับ วันนี้ เอ้า หมูตายน้ำ โอ้ย ตายตายหมูตายน้ำตัวนี้ โอ้ยหมูตายน้ำไหมนี่ขาสีแกเลย นี่เหมือนหมาเด้นี่หมูเด้นี่เหมือนหมาเด้นี่หมูเด้อนี่ โอ้ยตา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 ย วันนี้พ่อโคตรดังอีกแล้วพี่น้อง
ขาหอด
ไปได้มาได้พ่อได้คนดัง
<laughs> บิ๊กตู่ <laughs> เย็ดเค
<laughs> โอ้พี่น้อง
ใหญ่กว่า
ย่างหมาได้บ่นี่เอ้ยย่างหมู แข็งมันหนีมามัน อบไปก่อนไอ้นะไอ้มักนี่ สูตรมักบ่ต้องบอกเราเด้อสูตรไผสูตรมัน
ลวดมาขาไว้แล้ว
เออ สูตรไผสูตรมันอันนี้เน้นกระเทียม
พออยู่ให้ไปหน้าสิ
หน้าสิทธิ์กระโพด
แต่ว่าเตานี่ย่างเที่ยนี่คืออีทิ่มเลยเหรอครับนี่ อืม มันใหญ่กว่าเตานะเอ้ยใหญ่กว่าเตาตู้อบนะ
เย่ก็ตู้อบเนาะ
บ่ต้องปิดก็ได้ดอก ข้างไว้หั่นละเออ
ข้างก่อน
เออ
เพิงท่า
อืม
มันต้อง ใส่มั่งแล้วเฮาขวมเลยบัด
โอ้บ่ทันสุกเลยพี่น้องโอ้กินดิบซะบ่หิวว่ะ
ปาดขากินรถแล้ว
ปาดขานำรถเสียง สิ้นปีพี่น้องเทศกาล กินบ้านไปบ้านมันบัดนี้หาสูตรหมูมากินบ่มีเด้บัดนี้ โอ้ยกินบ้านไปบ้านมัน จังว่าล่ะมา ตะดวงกลับบ้านที่เขาอยากกินกับพ่อแม่พี่น้องเขาเนาะ เอากินไป อีกจักหน่อยเขาอาจจะมาก็ได้ โอ้เป็นตาน่าสงสารเนาะโอ้ยคน อาภัพปานนั้นบ่คนนี่เนาะ โอ้ บ่อยากพาก โอ้ยหอมแล้วพี่น้องเอ้ยหอมหอมหอม แต่หมูกินบ่มีเด้อบัดนี้ อบครับอบอบ สวรรค์ครับ โอ้ยอบจนมืดพี่น้อง มืดแล้วนี่โอ้ยเหลือง
บ่เป็นตาแซ่บ
โอ้ยบ่ได้แซ่บดอก
อย่ามากินน้ำเด้อ
เออ มันบ่แซ่บดอกนี่อย่ามากินนำเด้อนี่มันบ่แซ่บดอกอือ เอ้ยเหลืองอุ้ยหุย สุกแล้วบัดที่นี่
จมย้อนใส่ปลาไว้
บ่แซ่บบ่แซ่บ
บอกเขาเป็น
สุกแล้วพี่น้องนี่ลองชิมขาก่อนนี่
หนังมันจะกรอบๆหน่อยนะ
กรอบแล้วหนัง
หนังมันจะกรอบๆ
โอ้โหนี่ชิ้นใหญ่เลยเนี่ย
โอ้ยกิน
กินคนเดียวนี่เกรงใจเนี่ย
สุกก็ดี
โอ้
กรอบ
โหร้อน
กิน
มีจัดเลยอ่ะโอ้โหหลุดมือเดี๋ยวไม่ได้เนี่ย
คอนเทนต์
คอนเทนต์เลย หนังพี่น้องหนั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 ง นี่หนังนี่
กินหนัง
หนังมันกรอบแล้ว
กรอบแล้วนี่เดี๋ยวชิมก่อนเด้อ
กินกันยังบ่ได้นะ ฮ้อน
น้ำจิ้มบ่ต้องก็ได้นี่
น้ำจิ้มบ่ต้องมักสุดยอดแล้ว
สูตรมักก็ต้องบอกใคร
เนี่ย
ร้อยพ่อพันแม่ ปากไม่เหมือนกัน
เปิดมากเลย
นี่แหละบอกท่านนี่แหละ ออกบ่นี่ บ่ออกว่ะ
เดี๋ยวกูตั้งให้ก็ได้
สุกแล้วพี่น้องโอ้ยหาไอ้ ส่วนล่างไห
สมองหมูมันตาย้
โอ ยย่างจนเหมือดจน คำเหมือดเตือตา
เป๊ะเลยแหละบัดเนี่ยเป๊ะเลยแหละ
ไปสุกแล้วละ
พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
แหมเบิดแล้วอันนี้ ไอ้นี่ไปทดลองแล้วนี่มันบ่ทันดีปานใด เดี๋ยวมาย่างไหม แต่ว่ากินกับรสชาติเนี่ยได้สุดยอดแล้ว
ฝีมือคนหมักเนาะเชฟ โรงแรม5 ดาว
ก็ยังว่าแหละสูตรมักเนี่ยบ่ต้องบอกใครดอก ลิ้นไผลิ้นมัน
บ่แซ่บใส่คนป่วย
บ่เสียตัวคนป่วย
บ่แต่เป็นคนป่วย
ฮ้อนเด้อฮ้อนเด้อ แหมถุงมือไปได้ถุงมือแหม
เออจับนี่เยอะหมูเหลือหมด
ได้แล้วได้ มันใส่โอ้ยหนังโคตรกรอบเลยอ่ะ
รับประกันเลยนี่
ทำไงความแซ่บ
อย่าเฮียเด้อหมากินได้ทันเฮียนี่
ว้า
อันนี้เอามีดออกไปเอามีดยัง
เดี๋ยว
ง่ายไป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 
มีดมันง่ายไปพี่ ง่ายไป
<laughs> กลับไปกันเด้อตี
เทพบ่ได้เปิดกระซ้างหัวหามัน
เว้ย
บ้านละ
พูดไปบอกไฟแจ้ง
ไป
ไฟแจ้งไฟแจ้ง
ไปหาไฟเด้อบัดนี้ หนีมาหน้าบ้านนี่พี่น้องนี่ หม้องนั้นบ่มีไฟ
หลาย
พูดบ่มีไฟเด้อบัดนี้ จ้างตั้งแต่ บ่าย 3เนาะเอ้ยประมาณ5 โมงอย่างเดียวประมาณ5 โมง
ดีกว่าเป๊ะเป๊ะ
นี่ชิมก่อนนี่ น้ำจิ้มบ่ต้องก็ได้นี่
น้ำจิ้มไม่ต้องครับ
น้ำจิ้มไม่ต้อง
กินอย่างเดียว
พอดี รสชาติไปได้จมมักเอารส นี่
โอ้ หนัง
หนังกรอบ
กรอบสุดๆครับ ต้องแข็งมือ
ๆกินกินกิน
เส้นหมูเบิดดิ
เสียการเที่ยนึงก็
ไปซื้อหมู
หามาอยู่มากินได้พี่น้องเอ้ยหาให้ ผู้เฒ่าผู้แก่กินเพื่อความสุขของ ผู้เฒ่าผู้แก่กลับมาบ้านที่เที่ย โดนๆกลับมาบ้านเที่ยหนึ่ง บ่ได้กินซุมื้อ เป็นได เป็นไดหัวหน้า
อืมอร่อย
เป็นได แจ๋ว
แจ๋วเลยแหละ
แหละพี่น้องเอ้ย หามาสู่ผู้เฒ่าผู้แก่กินยาม เทศกาล เพศงานมาเทศกาลก็หามาอยู่มากิน ให้ ผู้เฒ่าผู้แก่กิน <coughs> ความสุขเล็กน้อยครับ ของ คนต่างจังหวัดเนาะ
คือติ้งหนังแข็งวัง
เดี๋ยว
แบบแข็ง
ส่ำนี้ล่ะครับ วิถีชีวิตอะ คนต่างจังหวัดครับ ง่ายๆกินง่ายๆ เทศกาลลางเทื่อก็ กินรวมตัวญาติพี่น้องกันครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะครับผม สวัสดีครับ